<laughs> สวัสดีนะจ๊ะ FC จ๋าเขาบอกว่าให้มาเยี่ยมบ้านเพื่อนบ้าน บิ้วก็ไม่เหลือมาเยี่ยมบ้านปุ๊บดีไม่ดีนี่ของพวกนี้บิ้วจะเอากลับบ้านด้วย <laughs> รสชาติคงน่าหม่ำน่าดู เอาไปบ้านเราเสร็จ ก็ไม่มีใครรู้แล้วนะจ๊ะ FC จ๋าน่าจะมีอีกหลายอย่างนะเดี๋ยวไปดูกัน FC จ๋ากำลังตำอย่างขมักเขม้นเลย <laughs> ไม่ต้องเห็นใบหน้าอันสวยงามของเขาหรอกโอ้โหนี่ดูเครื่องปรุงไอ้นี่ไว้ปรุงอะไรเนาะไอ้ตัวนี้ <laughs> อ๋อเอาไว้ปรุงคลิป <laughs> สับจนละเอียดยิบเลย ใช่สิท่านมีคุณแม่ที่สูงอายุนะจ๊ะเหมือนอาจารย์โรบิลนั่นแหละ ก็ต้องทำแบบนี้แหละนะจ๊ะ FC จ๋าโอ้โหเสียงครกมันดังสนั่นหวั่นไหวเหลือเกิน รสชาติคงจะน่าอร่อยน่าดูนะจ๊ะ FC จ๋า
อร่อยแน่นอน
นี่แกล้างอย่างสะอาดสะอ้านนะจ๊ะ FC จ๋าถ้าเป็นของบิ้วนะบิ้วจะโยนลงหม้อเลย ให้หม้อมันล้างโดยเสร็จสรรพ <laughs> พูดเล่นนะอย่าไปคิดทำตามนะไม่ดีนะจ๊ะ FC จ๋า
โดนความร้อนมันก็ตายแล้ว
<laughs> ไม่ตายหรอกยังอยู่ดีอยู่
โร
<laughs> นี่นะจ๊ะ FC จ๋าเพื่อนบ้านทำกับข้าวเยอะแยะมากมายน่ารับประทานมากๆเลย ส่วนนี้ก็คืออีกหนึ่งเมนูไล่แขกเห็นไหมเสียงบิ้วจะเปลี่ยนไปเพราะว่าเมนูอันนี้แหละไม่อยู่ไม่ได้แล้ว ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอลงไป เครื่องปรุงที่ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็โยนลงไป เสียงเปลี่ยนจามจนไม่รู้จะจามยังไงละ กับข้าวที่อร่อยสงสัยจะต้องทำแบบนี้ให้จามบ่อยๆนะ FC จ๋าเครื่องปรุงก็อยู่ทางโน้น ต้องลดแก๊สต้องเพิ่มแก๊สอีกนิดหนึ่งนี่คือแก๊ส <laughs> แก๊สของบ้านเรา นี่มันสุดยอดอยู่แล้วมันขลังเพราะไอ้ตรงนี้แหละ FC จ๋า <laughs> ขั้นตอนการเติม เครื่องปรุงก็คือผัก <laughs> ลิ้นมันก็จะพันกันเนี่ยสุรินทร์เรา <laughs> ใส่หน่อไม้แล้วก็คั่วให้หน่อไม้มันสุก คลุกเคล้าให้กลมกลืนกันไปก่อนแล้วค่อยใส่ เครื่องเทศ ลงไปเครื่องเทศถ้าจะเอาดีๆเราต้องไปเอาที่วัดนะจ๊ะ FC จ๋า ยามท่านสวดเสร็จปุ๊บท่านจะเทศให้เราฟัง <laughs> มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย <laughs> เสียงก็เริ่มจะเปลี่ยนออกไปซื้อจ๊าดซื้อซาดกันแล้ว เติมด้วยเครื่อง อันนี้ไม่ใช่เครื่องเทศนะใบกะเพรา
ในบังเลยมะนาวเลย
FC จ๋ามันช่างน่ารับประทานจริงๆเลยของเขาแต่เราฟินนะจ๊ะเจ้าของเขายังไม่อยู่เดี๋ยวเจ้าเขามาก่อนแต่ตอนนี้เราก็ ขอเซลซิก่อนนะจ๊ะ FC จ๋า ไปก่อนนะเดี๋ยวเขามา <laughs>